สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วนะพี่นะสำหรับช็อตเด็ดพระเครื่องนะพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับ ก็ต้องใช้คำว่านะครับเป็นชุดที่ดูเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นเคยนะครับราคาจะมีความหลากหลายนะครับหน้าพระหลากหลายแน่นอนนะครับพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับวันนี้ในพี่นะช็อตเด็ดพระเครื่องของเรานะครับในชุดเช้านี้มีอะไรมาให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มต้นรายการให้เลยกันพี่เนี่ยสำหรับในชุดเช้านี้นะครับมารายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกในชุดช่วงเช้านี้นะครับเปิดไปเดิมไปด้วยนะครับ องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะจริงๆเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับเป็นคะแนนผงน้ำมันนะครับซึ่งผมเชื่อว่านะครับหลายๆท่านก็ยังเก็บอยู่นะครับนะซึ่งเป็นพระที่ดูง่ายครับพี่หลังสีวลี ผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับดูง่ายๆครับพี่ได้เดิมๆเลยนะ เอาไปใช้พุทธคุณเนี่ยพี่ขนาดเล็กหน้าแขวนหน้าใช้ สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อบ่ายครับพี่วัดช่องลมนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธนะครับหลังยันหลวงพ่อบ่ายมีรอยแต่งตะไบด้วยนะนี่ขอบขอบ นะครับอ่าขอบขอบมีร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบจัดไปในราคาเบาๆช่วงเช้า สามร้อยบาทนะครับยังไงพี่นะช่วงเช้าๆนะจัดในราคาเบาๆไปอีกสามร้อยเขย่าใจไปพี่นะครับแล้วก็หลวงปู่จีนดีพี่เม็ดนี้สุดยอดจริงๆนะครับรักน้ำเกี้ยงบางๆนะครับมองเห็นมวลสารนะมองเห็นพิมพ์และมองเห็นมวลสารนะครับเจ้าของเดิมเลี่ยมเก็บอย่างดีนะครับเลี่ยมเก็บไปนะดูดูคาบดูเม็ดมวลสารด้านหลังนะครับใช้คำว่าจัดจ้านได้เลยพี่นะครับพี่พี่จ๋าใช้คำว่าจัดจ้านได้เลยพี่นะครับจัดไปที่พี่อีกสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเราก็วัดเกตครับพี่นะครับองค์นี้เป็นนอกพิมพ์นะครับพี่ดูนี่เป็นพิมพ์ของวัดเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกในการกดนะครับจะมีเส้นนะครับนะเส้นตรงบ่าไหล่นะรากยาวลงมาเลยพี่เห็นไหมนะเส้นเห็นไหมเส้นแนวแนวขวางแนวแนวแนวนอนของเรานะครับเป็นเส้นเป็นบล็อกของเขาเลยนะนับสวยก็พี่มวลสารชัดเจนนะครับสำหรับพระแบบนี้นะนะผมเชื่อว่าแนวหลายๆท่านน่าเก็บครับพี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะครับพี่พี่จ๋าเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่ อ่ะจัดไปในราคาเบาๆ เอา สามร้อยบาทนะครับในชุดเช้านะเอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยเราทนความสวยพระคงองค์นี้ไม่ไหวแน่นอนสำหรับพระคงนะพี่นานะพระคงลำพูนกิ่งก้านนะครับใบโพคมกริบ เห็นไหมกิ่งก้านใบโพคมกริบ สำหรับพระคงนะ สวยจริง นะครับโอ้โหพี่ดูดิพระเนื้อเดิมนะครับเอ่อพี่ลองสังเกตจากต้องใช้ว่าจากอะไรเดียวจากในในร่องในพี่นาจากในในร่องรอยนิ้วมือนะครับมันจะเก่ามันจะแห้ง ติดหน้าติดตาด้วยนะแนวพระคงลำพูนนะครับสวยกิ๊บเลย เอาเอาสามร้อยนะครับหย่อนหย่อนไปอ่าหย่อนหย่อนไปพี่นะครับพระปิตามหลวงพ่อเดิม องค์นี้ผมชื่นชอบนะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะนะครับเพราะว่าเขามีเหมือนจะมีคราบร่องรอยการแขวนมาก่อนนะครับดูดิ เนี่ยดูดิคราบเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูคราบเขาเนี่ย เนื้อเมฆพัดเขาจะแห้งเขาจะย่นนะครับเออเนื้อเมฆพัดนะแห้งย่น นิ้วเป็นนิ้วเอาไปสามร้อย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยนี่แบบยาวๆเลยพี่นะครับองค์นี้เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่ห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์น่าจะเป็นปีแปดห้าไหมห้าเหลี่ยมวัดสุทัศน์ครับพี่ตาใบเดิมๆพี่ดูกระแสโลหะนี่คือสายวัดสุทัศน์ เนี่ยพี่พี่นี่คือสายวัดสุทัศน์ สามร้อยบาทนะครับวัดสุทัศน์น่าใช้ถ้าพูดถึงพุทธคุณวัดสุทัศน์นะพี่นะไว้ใจท่านได้นะครับโอ้โหไว้ใจท่านได้เลยพี่เนี่ยใบเสมาองค์นี้ผมดูเป็นวัดราชบูรณะนะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขามีค่าประหลอดนะครับประหลอดออกขาวๆเลยพี่หน้าตาเขาจะสะสวยคมชัดลึกร่องผมนะครับมิติขององค์พระ และหลังลายผ้า นี่ต้องใช้คำนี้พี่นาและหลังลายผ้า สำหรับองค์นี้นะนะสำหรับองค์นี้นะเอาเอาสามร้อย ใบเสมาผมก็เอาสามร้อยนะครับผมบอกแล้วราคาช่วงเช้านะเป็นราคาสุดฮอตฮิตเลยล่ะนะครับแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นกรุศาลเจ้า ราชบุรีโอ้โหเนื้อดูง่ายเห็นไหมศาลเจ้า นะครับเอาไปแขวนเอาไปใช้ครับพี่นะครับไม่ต้องไปคับข้องใจเลยจ๋าๆเลยพี่ สามร้อยบาทนะครับกุศาลเจ้าท่ากระดานน้อยนะครับศาลเจ้าราชบุรีนะ สามร้อยบาทนะครับถ้ามาปรางนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นเนื้อชินเงินนะครับเอ่อพี่ดูเนื้อชินเงินกันเลยนะปีแย้ร้าวนะนะครับแกะออกจากกรอบมาเดิมๆนะครับสำหรับพระ ท่ามาปรางนะครับ สำหรับความสวยนะครับอ่าสำหรับความสวยเก่าก่อนหลุดล่อมตามกาลเวลาแบบนี้นะครับนานๆเราจะพบเจอนะครับสำหรับพระท่ามาปางนะครับ สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้เม่นโอ้โหนี่เม่นเม่นสวยกว่านี้ผมเชื่อว่านะครับเนี่ยดูความพลิ้วดูขาดูการกดดูเส้นขนแมวนะครับดูเส้นแตกต่างๆนะครับบัวนี่เม็ดกลมเป็นเม็ดบัวลอยนะ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับตัวหนังสือมีเส้นขนแมวในร่องเลยเห็นไหมร่องตัวยอยักษ์เนี่ยนะในร่องลึกๆมีเส้นขนแมวด้วยพี่พระกดพิมพ์มันจะเป็นเส้นเนี่ยอ่ามันจะเป็นเส้นครับพี่ ดูเดี๋ยวมวลสารก็จะเป็นเม็ดเห็นไหม แล้วมวลสารก็ชัดนะครับพิมพ์พระก็ชัด จัดไปในราคาเบาๆพี่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่เขาเรียกว่านาง อ่านางวัสุทัศน์นะครับนี่ครับพี่นะครับนางหล่อโบราณวัสุทัศน์ครับพี่สองสี่แปดห้าพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับในระบบมีแน่นอนนะครับอ้างอิงจากในระบบได้เลยนะครับมีแน่นอนครับพี่และการเทแบบนี้นะครับซึ่งเป็นการเทแบบธรรมชาติ เนี่ยดูเนี่ยดูการเทเนี่ยนะครับการเทแบบนี้ซึ่งเป็นการเทแบบธรรมชาติ จัดได้นะในราคาเบาๆสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมโอ้รัวพี่นะต้องใช้คำว่ารัวเลยดีกว่านะรัวสามร้อยให้นี่ครับพี่เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ก็เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยครับพี่ นะครับนี่คือสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับโอ้โหโซนเนื้อก็เป็นไง ชัดเจนนะครับก็บอกแล้วว่าน่าใช้นะครับมีทั้งคะแนนมีทั้งสมเด็จนะครับพิมพ์มาตรฐาน เอา สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทเราก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆเป็นของหลวงปู่เผือกนะนะครับปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับฉาบฟ้าด้านหลังหลังเข็มกัด เนี่ย อักขระเดิม เอาสามร้อย หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเราก็องค์นี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระเขาเรียกเป็นเทวรูปแล้วกันนะพี่นะเทวรูปสามขานะครับเป็นพระสังกระจายนะครับเทวรูปสามขาเป็นพระสังกระจายครับพี่ ถ้าพูดถึงตามหลักผมก็ชื่นชอบอยู่นะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเขา เขาดูง่ายโอ้โหพี่เป็นไงนี่เทสให้ดูเลยนะครับแข็งแรงจริงเนี่ย <laughs> เนี่ยเทสให้ดูเลยพี่เฮ้ยแข็งแรงจริงนะครับเอาสามร้อยแล้วกันนะครับสีรัตนะเลยเนี่ยดูดิแห้งแก๊กเลยพี่ดูทองดิ แหมแห้งจริงๆพี่เอาสามร้อยนะครับแทบจะไม่มีราคาอื่นเลยนะนะครับแทบจะไม่มีราคาอื่นเลยพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นคำข้าวนะครับพี่พี่จ๋าคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือไอ้จุดๆด่างๆเนี่ยมันเป็นรอยข้าวและคาบหิ้ง อ่าจุดๆด่างๆร่องรอยต่างๆเขาเรียกว่าคาบหิ้งครับพี่ นะครับหิ้งหิ้งเดิมๆแบบธรรมชาติดูดิรอยคาบหิ้ง สามร้อย สามร้อยบาทนะครับร่องรอยคาบหิ้ง นะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จริงๆเป็นพระกิ่งนะครับผมดูเป็นของวัดปราสาทนะครับพี่พี่จ๋าวัดปราสาทบุญญาวาส นี่พระกิ่งท่าน อุดเขาเรียกว่าเขาจะอุดคือพระมันพระเทไปแล้วพี่นะครับจะอยู่ที่ค่านิยมท่านเองเขาจะอุดล่างเนี่ยแล้วกิ่งเขาจะลั่นเนี่ย เนี่ยพระกิ่งวัดปราสาทนะครับพี่พี่พิมพ์เข้าไปดูได้เลยพิมพ์นี้เลยพี่นะหูท่านจะใหญ่หน่อยนะวัดปราสาทบุญญาวาสเอา เอาห้าร้อยนะครับกิ่งวัดปราสาทนะราคานี้เป็นราคาที่แบบแบ่งปันกับพี่สมาชิกนะครับแล้วก็องค์ต่อไปกับพี่นะครับดีดน้ำมนต์หลวงพ่อเขียนครับพี่สองเดือย นะครับดีดน้ำมนต์หลวงพ่อเขียนนะครับสองเดือยครับพี่ คราบน้ำทองเวลาเทหล่อโบราณเนี่ยเขาเดิมจริงนะพี่ๆน่าจะพอมองออกสำหรับคราบน้ำทองเขานะเนี่ย เห็นไหมร่องรอยการเทหล่อโบราณอะเดิมๆจริงเอาห้าร้อยบาทนะครับพระกิ่งนี่โซนพระกิ่งเนี่ยเอาห้าร้อยนะครับต่อเนื่องด้วยหลวงปู่ทวดเลยพี่ นะครับต่อเนื่องด้วยหลวงปู่ทวดเลยพี่นะครับพิมพ์บีดูง่ายชัดเจนนะครับการหล่อโบราณแบบนี้ พิมพ์บีนะดูง่ายและมีความชัดเจน เอาเอาห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์บี นะครับพิมพ์บีแล้วก็เม็ดนี้เม็ดนี้ผมดูเป็นปูสุกนะนะครับเป็นเนื้อผงคุกรักโอ้โหแล้วแบบเนาะดูดิรอยจานอย่างเงี้ยพี่ก็หนีไม่ออกอยู่แล้วนะครับรอยจานแบบนี้นะหนีไม่ออกอยู่แล้วพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า ห้าร้อยบาทนะครับปู่สุข นะครับปู่สุขแล้วก็จอบนะอันนี้เป็นจอบครับพี่จอบหลวงพ่อเงิน นะครับพี่จ๋าจอบหลวงพ่อเงินครับพี่ โอ้ตะกันคาบไข่ดูดิ เนี่ยดูดิจอบเล็กเนี่ยดูดูคาบเลยพี่คาบถาถมเลยนะเอาห้าร้อยราคาห้าร้อยนี่ไม่มีแน่นอนพี่ไปเดินดูได้นะไม่มีแน่นอนแล้วก็องค์นี้พี่ปกเนื้อเมฆพัดในพี่นั้นหนึ่งในห้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จครับพี่ นะครับปกเมฆพัดในพี่นั้นนะหลวงปู่ใจวัดเสด็จ จัดไปในราคาวาวนะ ห้าร้อยบาทนะครับหน้าแขวน แล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านพี่ดูคราบน้ำว่านเนี่ยแนวเขาเรียกว่าข้างขีดเนี่ยเห็นไหมศีรษะท่านจะเป็นรอยขีดด้านบนก็จะเป็นรอยขีดเนี่ย นะครับเนื้อว่านนะครับดูในกากยายักษ์เดิมๆจ้ะนะครับกากยายักษ์เดิมๆจ้ะพี่นะครับข้างแบบขีดเดิมๆเลยนะ ไขเดิมด้วย นะครับไขเดิมและไขธรรมชาติด้วย เอา เอาไปห้าร้อยนะครับข้างขีดอันนี้ดูง่ายดีอ่าดูง่ายแล้วพี่ได้เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็องค์นี้ปากน้ำครับพี่แนวลงแรกมาเดิมๆเลยนะ ดูรอยเหนอะด้านหลังนี่ปากน้ำ รุ่นสาม เอาสามร้อย แนวสามร้อยบาท นะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะหลวงพ่อเขียนนะครับคราบเบ้าอยู่เดิมๆเลยนะ เห็นไหมครับดินเบ้าเวลาหล่อนะเห็นไหมพี่คราบดินเบ้าเวลาหล่อยังอยู่ยังเดิมๆอยู่เลยอะ โอ้โหพี่ เจอแบบนี้นะผมต้องจัดแล้วดูดิด้านล่างตะไบแบบแห้งเกินกลมกลืนลงไปหมดแล้วอ่ะ เอาสามร้อยพอนะหลวงพ่อเขียนแบ่งปันพุทธคุณเนี่ยพี่มีพระกิ่งแล้วก็มีรูปหล่อท่านนะครับเราก็วัดปากทะเลดิพี่นะครับนะเนื้อแห้งๆเก่าๆเล้าๆลั่นๆแบบนี้พี่นะครับเป็นสังกระจายวัดปากทะเลครับพี่แนวหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างที่ใช้ว่า ดูง่าย นะครับดูง่าย เนี่ย เอา เอาเท่าไหร่ดีอะ เอาเอาห้าร้อยแล้วกันพิมพ์ปั้นไม่ต้องไปแพงนะพี่นะเออไม่ต้องไปแพงนะครับแล้วก็องค์นี้พี่ยอดขุนพลนะครับองค์นี้เป็นของลพบุรีเนื้อตะกั่วสีแดงนะ ยอดขุนพลครับพี่นะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะพี่นะแดงเขาแบบแดงธรรมชาตินี่ต้องแดงมีคราบไข่นะ อย่าลืมนะแดงต้องมีคราบไข่ มีคราบความเก่าและความเป็นธรรมชาติ นี่แหละพี่ที่เขาเรียกว่ายอดขุนพลเนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีนะครับผ่านการเลี่ยมพี่ก็น่าจะรู้ว่าถ้าเลี่ยมหนาแบบนี้เขาเลี่ยมเก็บแน่นอนดูดิเขาจะเลี่ยมหนาเลยนะเขาจะไม่เลี่ยมประกบแบบธรรมดาแบบเหมือนงานสนามทั่วไปนะครับ นี่คือพระตัวจริงเสียงจริงครับพี่ลพบุรีนะ เอาไปห้าร้อยนะครับไม่ต้องไปรุนแรงนะครับนี่ครับพี่นะหลวงพ่อเฮียงวัดป่านะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกรักกับพี่ทองเดิมด้วย ผมชื่นชอบตรงนี้แหละพี่ทองก็เดิมด้วยนะครับพ่อเฮียงวัดป่า นี่ พ่อเฮียงเอาห้าร้อยนะพ่อเฮียงวัดป่านะเอาห้าร้อยบาทนะครับเราก็บางขุนพรหมดิโอ้โหจัดอันนี้มันต้องจัดให้จบอยู่แล้วพี่บางขุนพรหมอ่ะนะครับบางอย่างครับพี่นะครับไม่ค้านสายตาดูง่ายสบายตานะครับสำหรับคาบบางขุนพรหมนะ นะครับสำหรับคาบบางขุนพรหม จัดแบบดูง่ายสบายตา แบ่งปันครับพี่นะครับปกโพด้วยนะเอาห้าร้อย บางขุนพรหมนะครับเออนี่เราพูดถึงเรื่องบางขุนพรหมนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่อันนี้พระชัยครับพี่เนี่ยสายวัดสุทัศน์เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยพระชัยเนี่ย นะครับเขามีสัญลักษณ์ด้วยพี่แต่บางอย่างอย่างเงี้ยนะพี่ลึกจัดนะครับผมไม่ค่อยรู้หรอกแต่พระไม่เก๊แน่เอาห้าร้อยพี่พระชัยวัดสุทัศน์เนี่ยน่าจะเป็นของเจ้าคุณศรีสนนะ เอาห้าร้อยบาทเนี่ยครับพระชัยนี่ โอ้ยองค์เล็กน่ารักนะครับดูง่ายด้วยเนี่ยองค์เล็กน่ารักและดูง่ายด้วยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่โตกับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระศิวลีนะครับพี่เนื้อแตกด้านในแตกเป็นใยแมงมุมเลยนะ อ่ะพี่ลองสังเกตจากเนื้อด้านในแล้วกันความเก่าอ่ะเวลาเขาเรียมเก็บอ่ะพี่นะครับความเก่านะถ้าเนื้อใหม่มันจะเป็นรอยชื้นๆนะครับมันจะไม่แตกลายเป็นใยแมงมุมแบบนี้นะครับดูเนื้อด้านในแล้วกันพี่นะครับเนื้อเขาจะบ่งบอกถึงความเก่านะครับของอายุพระนะครับหลวงปู่โตกับพี่นะอาจจะช้ำหน่อยแต่น่าใช้พุทธคุณนะครับอาอาจจะช้ำหน่อยแต่น่าใช้พุทธคุณครับพี่เอาในราคาแบบแบ่งปันเลยนะ เอาห้าร้อยนะครับศิวลีศิวลีอย่างน่าใช้อ่ะนะครับเออศิวลีอย่างน่าใช้พี่แล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นพระรูปเหมือนนะครับนี่ก็ดูง่ายพี่ดูหน้าดูตาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นร้อยปีนะ นะครับดูเดี๋ยวอันนี้เขาจะมีพิมพ์พิมพ์สามไม่พิมพ์ยิ้มอ่ะ นี่อาจจะมีรอยแบบว่าเขาได้ร่องรอยเขาจะไม่ได้สวยสมบูรณ์หรอกพี่แต่พระเราเน้นเห็นไหมดูง่าย นะครับดูง่ายแล้วตายางนี่เดิมนะ เห็นไหมดูง่ายและตายางเดิมนะ เอา เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาเท่าไหร่ดีพี่เขาเหมือนมีรอยสีผึ้งนะที่เขาทาหรือแบบไหนอะดูดิเนี่ยแม้มันจะซึมตามลึกๆกับสีส้มๆอะ เอาห้าร้อยนะครับพระผงรูปเหมือนนะเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับบันแหลมโมหูหล่อโบราณแบบจัดจ้าน เห็นไหมหล่อโบราณแบบจัดจ้านครับพี่เพราะบันแหลมนะ คาบเบ้าเดิม เห็นไหม บ้านแหลม บ้านแหลมเอาห้าร้อยพี่นี่ดูง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมบ้านแหลมเนี่ย เอาห้าร้อยบาทนะครับเพราะบ้านแหลมแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นพระปิตาข้างอู่ครับพี่นะครับรอยจานปู่สุกปากคลองมะขามเท่านะ เนี่ย สามร้อยบาทนะครับพระลีลาครับพี่นะครับลีลาเนื้อชินนะครับสุโขทัยนะครับลีลาอยู่ในเลี่ยมเงินนะพี่นะเนื้อชินสุโขทัยครับพี่คาบเดิมๆเลยนะแต่ห่วงเขาหักนะครับเนี่ยคาบเดิมห่วงหัก หลังลายผ้านี้พระดูง่ายนะครับเนื้อชินครับพี่นะลีลาเขาเรียกลีลาถ้ำหีบนะครับเป็นเนื้อชินครับพี่ค่อนข้างที่จะพบเจอได้น้อยส่วนมากจะเจอเป็นเนื้อดิน ลีลาถ้ำหีบเนี่ยดูง่ายๆเลยพี่ เก้าร้อยบาท นี่ครับขุนแผนชมตลาดนี่ก็เนื้อชินเหมือนกันนะครับบ้านนี้เก็บเนื้อชินนะดูดินะครับพระแท้ๆแรดูง่ายๆนะครับขุนแผนชมตลาด ดูดิขุนแผนชมตลาดนะครับหลังลายผ้านี่ก็ได้เดิมได้แท้นะครับเป็นเนื้อชินเขียวได้แท้ๆแรดูง่ายๆมาพร้อมกับกรอบเงินนะครับพี่พี่จ๋ามาพร้อมกับกรอบเงินเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับถ้ามาพร้อมกับกรอบเงินแบบนี้นะเอาไปเก้าร้อย แล้วก็องค์นี้ครับพี่แล้วองค์นี้จะเป็นอาบาเช่ อาบาเช่เน้นดูง่ายคาบเบ้าเดิมนะครับอาบาเช่เน้นดูง่ายคาบเบ้าเดิมนะครับร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบเดิมๆนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดอาบาเช่ โอ้อาบาเช่ได้ง่ายดูง่ายแบบนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับลอยองค์ที่นะครับที่ลอยองค์ครับพี่นะรุ่นลอยน้ำนะครับดูง่ายๆกับพี่ทองตามซอกแขนซอกเท้าท่านเดิมๆเลยพี่นี่ดูคราบทองเนี่ย เนื้อว่านแบบแห้งๆแลดูง่ายๆเนื้อว่านแบบแห้งเลยพี่แลดูง่ายๆเลยนะครับหน้าไปแขวนหน้าไปใช้ตั้งหน้ารถก็ได้นะครับใส่กระเช้าแขวนก็สวยก็พี่และดูง่ายนะครับผมเอา เก้าร้อยบาทนะครับทองยังอยู่นะสังกติยังเห็นทองเลยพี่ทองเขาแห้งกันหมดแล้ว ราคานี้ไม่มีแน่นอนพี่จัดโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ